สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ งานแรกครับของปี เอาขยะทิ้งครับทีเนี้ย ฮะ ดูจานชู อยู่บนหลังเสือ เออ เออ ไปสูงเถอะเนาะอาจารย์ เออ ไปฝั่งกันโน้นครับ แล้วแล้วเดือนหนึ่งก็บ่แล้วแล้ว เบิ่งแล้ว โอ้ยเขาว่าจะอยู่หลายๆขั้นพุ่น ผมบ่เอาบ่ พุ่นแล้วทางในหน่วยในพุ่น เอาไปเอามาเด้ ได้ขนเองครับทีนี้ โอ้ ประมาณห้าพ่วง เหลือรถหกล้อสองคันครับ บ่สิ บ่อที่ทิ้งเศษปูนเหรอ
ไปด้วยว่ามั้งครับ คอยเอาเส้นเหล็ก มีคนเก็บป่ะ
ไม่รู้ เจ้าของเขามั้ง เจ้าของเขามั้ง
เหล็กเยอะเลยนะ
ต้องคุมผ้าครับ ไม่คุมผ้า ไม่คุมผ้าไม่ได้อีก จะวันปิวบ่ ทั้งปิวปิวเสียล่ะ สีท่อนโดดขึ้นโดดลงคุ้มอยู่นี่โอ้
ไปเลย ไม่ปิ้วหรอก อย่าขับเอง
ก็มือไอ้คอยคุ้มนี่ก็เมื่อยเด้นี่ ดู มือละหาด มือละหาเที่ยวก็รู้แล้วตัวขั้นนี่ มันบ่คือดิน <laughs> ไปหอดบ่สิดำแล้วมาเลย <coughs> คาดออกก่อนเด้อ คาดออกก่อน คอยเบิ่งแล้วคนจ้องไปหลายแฮง แม่นเบิดม่วนนี่ว่าสิไปอยู่
ยังไม่ตามพี่น้อง
บ่ยังบ่ทันจัก จบยังมาถามหั่น ว่าสิไปนำบ่ มุ
เป็นไข้
ฮะ ว่ายังเป็นไข้ไปไปบ้านบ่ได้นี่เลย
เอาไม้เนี่ยไปขาย
ฮึ
ไปที่ ลูกน้องเดี๋ยวโดย
ถ้าไม่คุมนี่โอกาสหล่นครับ จักมือนี่ ฮะ เดือนหนึ่งสิแล้วบ่นี่ ฮะ ฮะ เอาดัมเปอร์มาช่วยด้วย <laughs> ใส่ดัมเปอร์ไปทิ้งด้วย
ติดตรงนี้แหละโน่นโน่นตรงนี้เอา ใช้รถเงียบเลย
เนาะ ขัดเลยเด้อเจ้าขัดเลย ฮะ ขัดขัดขัดกับเวียงเลยก็เอารอบสุดท้าย
เยอะอยู่ในมือตัว
บ่ได้เด้ มันสิหารกันหลายโพด
คนเคยพูด
เศษปูน
แล้วเที่ยวสุดท้ายตอนเย็นกลับ เอาหนึ่งตีนแสดง เอาขาผม แรกเอาแสลงผมเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า